ก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมน้ำตกเจ็ดคตนะครับ น้ำตกเจ็ดคตเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ นี่นะครับไม่ต้องใส่แมสนะครับเพราะว่าไม่มีคนเลย เราอยู่แต่เราอากาศสดชื่นครับดูครับเพื่อนๆครับ นี่ได้ยินเสียงน้ำตกครับ น้ำตกเจ็ดคตนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินดูด้านบนก่อนครับด้านที่น้ำไหลมาครับ เป็นหน่วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเป็นอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับเจ็ดคตผมก็มาบ่อยนะครับมามาหลายช่วงแล้วก็มาช่วงนี้มาแต่ น้ำเยอะครับช่วงนั้นมาน้ำไม่มีเลยตรงนี้น้ำมาเยอะแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมนะครับ น้ำตกนะครับ เจ็ดคต ผมมา เขตนี้บ่อยครับเพราะว่า
อยากเข้าไปนะครับน้ำแรงมากเลยเราเข้าไปข้างในก่อน
มันไม่ ครับ ตอนนี้น้ำพี่ก็บอกน้ำมาแรงมากครับ น้ำเริ่มมาแรงครับ นี่ครับน้ำเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมน้ำตกไหลหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ น้ำเริ่มมาสวยเลย เดี๋ยวเดินชม เรื่อยๆนะครับนี่ จะมีมดมีตะไคร่น้ำนะครับ นี่ครับน้ำตกเจ็ดคต ไว้เฮ้ยโอ้โห ลื่นครับเพื่อนๆครับลื่น ขนาดผมระวังนะนี่รองเท้าอย่างดี ลื่นเลย ดีว่าผมประคอง มือทันนะครับ มีน้องหมามาด้วย นี่ครับน้ำตกครับ โอ้นี่ลื่นนะครับเพื่อนครับลื่น ลื่นมอสมันจับ แล้วก็ตะไคร่น้ำครับรอย ฝนตก เมื่อเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวอ้อมไปดูด้านบนไล่ไปเรื่อยๆครับเอออ้อมไปดูด้านล่างครับไล่ไปเรื่อย นี่ครับไปลูกไป มีน้องหมามาต้อนรับ นี่เลย นี่บริเวณห้องน้ำนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวนะครับ นี่เลย น้ำตกก็จะไหลลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ ไหลลงไปโน่นตามลำธาร ครับรอยฝนตก นี่ครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ น้ำตกก็จะไหลลงไปแล้วลดหลั่นไปเรื่อยๆครับ ไล่ระดับไปถึงพวก รีสอร์ทนะครับพวก รีสอร์ทต่างๆครับแล้วก็เป็นธารน้ำตกไหลไปนะครับ นี่ครับ พี่ๆที่เขาดูอุทยานอยู่ก็บอกน้ำเริ่มมาเยอะครับ ที่เขาแม่ข้ามไปด้านข้างบนนู้นนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู น้ำตกเจ็ดคตนะครับเริ่มมาแล้วครับสวยๆแล้วครับ น้ำยังไม่ขุ่นนะครับน้ำยังใสอยู่นะครับ ครับไหลลงไปเรื่อยๆ พื้นก็จะลื่นๆนะครับเพื่อนๆท่านใดจะมาเที่ยวก็ใส่รองเท้า พื้นดีๆนะครับเพราะมีตะไคร่น้ำแล้วก็ พวกมดพวกตะไคร่น้ำมันจับอยู่นะครับ นี่ครับ จะลื่นๆนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ
ระวังระวัง
ครับเพื่อนๆครับ ลูกไว้ไม่ถ่าย น้ำตกก็จะไหล ลดระดับลงไปนะครับ เพื่อนท่านใดอยากจะมาพักผ่อนนะครับ อยากจะมาเที่ยวก็แนะนำวันปกตินะครับ วันที่ไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมมาถ่ายทำก็ไม่มีคนเลยนะครับไม่มี ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะครับ ก็นั่งสบายอากาศสดชื่นนะครับ ร่มรื่นได้ยินเสียงน้ำตก นะครับ ชีวิตจะได้ผ่อนคลายไม่ตึงเครียดมากกับการทำงานที่เรา มาทั้งเดือนทั้งปีนะครับดูครับ ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่ น่าเที่ยวมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันจุดอื่นกันต่อนะครับ ครับที่นั่งร่มรื่นครับ เอามานั่งเล่นนะครับปูเสื่อ นั่งกินอาหารในวันปกติคนจะไม่มีนะครับจะสบายๆนะครับ นี่ครับ ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆเลย มานั่งริมธารนะครับ ก็ช่วงนี้ดูดูน้ำเปลี่ยนสีด้วยนะครับถ้าน้ำเปลี่ยนสีแล้วก็เราก็รีบขึ้นทันทีนะครับเพราะน้ำป่าจะไหลมาถึงนี่เลยครับถึงพื้นข้างบนนี่ครับ สวยๆครับนั่งริมธารนะครับ เป็นริมทานน้ำตกครับที่ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่โขดหิน ครับไหลมาเรื่อยๆจากที่ผมพาไปดูด้านบนเมื่อกี้นะครับไหลลดหลั่นไปเรื่อยจนสุดอุทยานนะครับนู่นไหลลงไปตามรีสอร์ทต่างๆนะครับ ก็ดูสีน้ำเพื่อนๆด้านด้วยที่มาเที่ยวครับดูสีน้ำด้วยนะครับนี่รอยครับรอยน้ำป่ามานะครับรอยน้ำป่ามาซัดมาแรงมากเลย นี่รอยหินรอยต้นไม้ล้มแสดงว่ามี รอยน้ำป่ามาด้วยนะครับ รอยน้ำไหลมาแรงด้วยครับรอยดูต้นไม้ที่มันเอียงล้มไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ รอยหินรอย ป่าไม้ที่มันล้มนะครับแสดงว่าน้ำ น้ำมาช่วงหนึ่งมาแรงแล้วก็ เบาลงนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมาเที่ยวอยากจะมา ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับอันนี้ก็มี มีมี เห็นมอเตอร์ไซค์นักท่องเที่ยวเริ่มมา แนะนำวันธรรมดานะครับวันปกตินะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะบริเวณนี้น่าจะไม่มีที่นั่ง น้ำตกก็จะไหลลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับตามลำธารแล้วก็ไปตามรีสอร์ทต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองดูเส้นทางนะครับถ้าใครใครยังไม่เคยมานะครับคนแถวนี้ก็มาบ่อยอยู่แล้ว แต่เราเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรานานๆมาครั้งหนึ่งก็ลองดูครับบางเพื่อนท่านใดยังไม่เคยมาครับน้ำตกก็จะไหลตอนนี้น้ำเยอะครับ น้ำมาเรื่อยๆนะครับน้ำมามากนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม จุดกลางเต็นท์หลายๆจุดใน เขตอำเภอชะอมนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ลองติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ อืมครับ ไปได้ไหม ลิง เดี๋ยวพาเพื่อนแวะแวะดูตรงจุดที่น้ำไหลออกมานะครับ นี่ก็สวยครับ
อย่าไปเที่ยวเหยียบโขดหินเชียว
นี่ก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ น้ำที่ไหลมาจากข้างบนนะครับ ที่เมื่อสักครู่ที่ผมพาลงไปเที่ยวนะครับ นี่ครับ น้ำเริ่มไหลมาแรงเรื่อยๆ เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากข้างบนนะครับข้างบนสักครู่นะครับ นี่ไหลลงไปตามลำธารเลยสวยๆ